สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอยู่ในพบเกม State of Decay นะ เดี๋ยววันนี้เราจะรักษาตัวเองก่อนนะผมแล้วก็ เอายานี่มานะครับ แต่ปืนนี้เก็บไปเราไม่ใช้นะเราใช้กระสุนมันอย่างเดียว ระเบิดไฟก็พกมาสักนิดหนึ่งแล้วกัน เติมปุ๊บแล้วก็ ปั่นปั่น
And we're down to the last one.
ยาตัวเองสักนิดหนึ่ง เออเราต้องไปคุยกับคนที่อยู่ข้างบนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือ quest สุดท้ายแล้วหรือยังสมมติถ้าเป็น quest สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่ ไอ้นี่นะผมเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เข้าโซนที่แบบ ทำ quest
Later.
อ๋อ
Later.
อย่าบอกนะว่าต้องเล่น quest เขา นี่ไง อ่ะ
Hmm.
แล้วไงต่อ เหมือนมี quest ให้ช่วยเหลือ เดี๋ยวดิไปคุยดิ ไหนวะ มาแล้วนู่นนู่นนู่น เดินต้องแดกแดกกันมาสามสี่คน <laughs> มาทำอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยแล้ว ลากซอมบี้มา
I don't say this often, but it's very nice to meet you.
ด้วย ว่าไงเพื่อน อ๋อเหมือนเหมือนจะขอเข้ามาด้วยใช่ไหม
I just had a vision of how valuable we'd be to the right group.
เข้ามาดิ เพื่อน มามา
You guys don't seem half bad.
เข้ามาจอยกรุ๊ปกันสิบสองคนนะครับบอกเลยว่ามาอย่างกันอย่างเยอะ บ้านนี้มีสิบสองคนกับอีกสิ
With a nice base and a plague-free town,
อีกห้าศพนะครับผมโอ้โห เหลือเชื่อ
I have a feeling this is just gonna keep on happening.
แต่ละคนนี่ผมไม่ไม่รู้ นะ
We can't take in everyone who shows up.
ว่าเป็นยังไงบ้าง
We'll have to make some tough decisions.
stat คนนี้แย่มากนะครับเพื่อนๆจริงๆ stat stat แย่จัดผมบอกเลย คนนี้ผมจะ
Thing that requires
ไล่มันออกนะครับผม ไหนขอดูหน่อยสิ เอานี่มา
Hey, buddy.
แล้วก็
I almost missed you.
แล้วก็ไปไกลๆเสือตีนะ
The decision's been made.
โชคดีเพื่อน
You gotta go. So, how much did you enjoy saying that just now?
ไปจ้ะ โชคดีนะเป็นไงไล่ออก หนึ่งคนครับ
Just have nowhere else to go.
แบบเฟี้ยวๆเอ่อ
Thank you.
อืม คุยไป
Oh, God.
มีเหมือนเหมือนมีคนตายนะ <laughs> มันมีอยู่แล้วครับผม มันจะขอเข้าบ้านด้วยนะ โทษทีเพื่อนนะ โทษทีว่ะ
Crap.
ทำไมแต่ละคนนี่คืออยากจะเข้าอยากจะมากันจริงๆโอ้ยชีวิต แล้วก็มีปืนดีซะด้วยโอ้โห มีปืนดียาดีซะด้วยนะ เอามาเนี่ย ไหน จะเข้ามาใช่ไหมโอเคยินดีต้อนรับ
I am not gonna cry. No way.
<laughs> มีคนมีแต่
World sure does suck, huh?
คนจะขอจะเข้ามาบ้านเราเหมือนบ้านเราแบบ หน้าหน้ามาอยู่อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่บอกเลยว่าแย่มากๆนะครับ เป็นคนที่ stamina ก็ติดลบ โอ้โหขับรถก็แย่นะครับอารมณ์ก็ติดลบโอ้โหชีวิต คือ พึ่งพาอะไรได้บ้างวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไล่เขาออกนะผมก็คือ เราไม่สามารถที่จะพึ่งพาเขาได้นะ เพราะว่าผมจะจบเกมแล้วไงไหนวะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเออนี่นี่นี่ ผมก็ต้องทำการแบบว่าคัดคนนะครับเพื่อที่จะ เอาคนที่มาอยู่บ้านเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ โอเคมากกว่านี้ มานี่สิ
Oh, hey there.
ผมไม่โอเค ผมขอกาแฟคืนแก้วหนึ่ง
Hi. Good to see you.
แล้วก็คุณก็ ไปซะ อีอี
You never liked me, I never liked you, so just leave now and everyone's happy.
โชคดีนะ ครับ
I can't believe you just kicked me out.
คน <laughs> โอเคคนก็ลดไปลดไปนะช่างมันแล้วกัน เราไม่ซีเรียสไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วครับผมนะตอนนี้นะ ต่อไปเราทำอะไรอีกดีครับตอนนี้ quest ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนคน
Let's keep this place from being overrun by the dead, shall we?
แล้วซอมบี้ตีบ้านอีก รู้เรื่อง มาแล้วครับ ซอมบี้มาแล้วครับผม
We're gonna get through this!
นี่เพื่อความประหยัดเวลานะฮะเรามีเรามีวิธีอยู่แล้ว ไหนวะ sniper จัดการ
Everybody back to position, they're still coming!
ไหนวะ ตรงไหนวะตรงไหนวะ มันจะมาแถวๆไหนด้านหน้านี้ปะ จัดการเลย sniper
I need Cleo to make something go away.
เอ อขนาดมันเออ เอาวะ sniper มันยิงจากไหนมาไม่รู้แน่แต่ที่รู้คือมันยิง ยิงสบายอ่ะผมบอกเลย พี่จังนี่คือแบบไม่รอดแน่ๆจังอยู่ไหนวะพี่จังอยู่ไหน โอ้โหพี่จังยังร่วงอ่ะคิดดูดิ sniper โคตรดีดูดูโอ้โห บอดี้การ์ดส่วนตัว ผมบอกเลยว่าดีมากเลยนะ คือสมมติถ้าเราอัพในส่วนของตรง ไหนวะ เจ้าเนี่ยนะผมเราสามารถใช้ทนายได้นะครับ เออ เป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก ไปโล เอาเจ้า นี่เก็บไปเราไม่ใช้อยู่แล้ว อืม มานี่เลย ขึ้นมาสวย ดูลงมาเสร็จครับปั๊บเขาให้ <laughs> ชิวๆ ให้เพื่อนๆกระทืบมันไป เพื่อนๆผมนี่ไหวแหละ กระทืบเขาให้ มาเลย ใครจะกล้าท้าทายอำนาจมืด บอกเลยว่าบ้านเรามันเถื่อนนะครับ
Keep fighting!
คนที่นี่ถึงอยากมาอยู่ด้วย ขอมาอยู่กับเราต้องสองสองตีสามตีนะ มีมาเรื่อยๆ โอ้โห มีป้อมปืนนี่คือแบบสบายเลยดูดิมันยืนยิงกันสบายเลย
We may have to abandon this place!
<laughs> ยืนยิงกันชิลมาก
They're thinning out! Keep fighting!
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมเอาคนที่แบบ อย่างนี้นะ เอามันนี้สักนิดนึง เอาเขาไปเก็บไปเอาของนะฮะ
Left a package for you guys.
จะได้ช่วยขนของไปด้วย เออ จะได้แบบมีประโยชน์สักนิดนึงแล้วกัน ใช้เขาขนอะไรไปดีครับเพื่อนๆ ผมคิดว่านะ เราจะมอบปืนนี้ให้เขา ปืนที่เขาถือมานะผม <laughs> แล้วก็อาวุธ อาวุธแจ่มๆสักนิดนึงแล้วกัน
This can't go on much longer.
ไหนวะ อ่ะ เอาอันนี้ไป แล้วก็มีดสั้นนะครับ มีดสั้นแบบนี้ แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าใบใหญ่นะครับ แล้วก็ให้เขาพก
Get off your ass and fight!
อื ม ให้เขาพกอะไรดี เจ้านี่ไปแล้วกัน เอาไว้แกล้งคนนะครับ แล้วก็ยาวิ่งขวดใหญ่นะครับ รัวๆเลย แบบนี้ แล้วก็มีในส่วนของ
We survived through yet another one of these. Damn, we sure are resilient.
คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาอะไรไป เดี๋ยวเขาดูหน่อยดิ คนนี้มอดอะไรมอด ทุกคนมีมอดหมดนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย คนนี้ ใช้มอด
Old dog,
นี่เรียนรู้ไป
meet new trick.
ต้องไปอัพอีก อัพสายอีก อือหือ ไหนวะ อืม เอาสายนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม อาหารกับยา งั้นเอานี่แล้วกัน อาหาร แล้วก็เอานี่ไป แค่นั้นละมั้ง น่าจะโอเคแล้ว โอเค คนนี้พกแค่นี้พอ ให้เขาเอายาไปถุงนึงแล้วกัน อืม อาหารเหลือน้อยช่างมันนะผม วันที่สี่สิบเก้าแล้วผม ตอนนี้ มานี่หน่อยสิ แม่นาง ขอดูข้อมูลตัวละครหน่อย ขับรถได้แย่มาก จริงๆ ตัวละครตัวนี้ <laughs> ไปไปไปเปลี่ยนอาวุธ มี quest หลักนะผมตอนนี้ ไหนดู สิ
I got this one.
quest หลักต้องการอะไรวะเนี่ย เหมือนให้เราไปคุยคนในบ้าน คุยใครวะ อ๋อนี่ไง ยางยางยาง ยังไม่จบ mission ยังไม่จบ mission นะตอนนี้นะผม ผมขอร้อง รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อน ยังไม่จบนะตอนนี้ ขอให้ ใจเย็นๆ โอเค ยังมี quest ให้เราทำอยู่นะ
I'm headed your way.
เพื่อนๆคงไม่อยากดูแล้วผมการทำ quest เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาของแล้วกันนะฮะ อีกที่หนึ่งน่าจะอยู่แถวๆอืม ถ้าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะฮะ อีกที่หนึ่งน่าจะอยู่แถวๆตรง ตรงแถวๆนี้มั้งนะ เดี๋ยวลองไปดู น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมขอลองวิ่งไปดูนะครับ ใกล้ๆบ้านเรา จากที่ผมดูข้อมูลมานะครับ เพื่อนๆ ไปครับผม
That was loud.
ใกล้ๆบ้านนะฮะ จะได้ไม่ต้องยาวเกินนะครับ quest ไอ้คลิปนะฮะ จะได้ไม่ต้องยาวมาก และตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วผม ผมคงจะต้องรอจนเช้านะครับ แต่ว่านั่งอัพตัวละคร ตัวนั้นน่ะ ไปเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวก็เต็มเองนะครับผม บริเวณนี้ใช่ไหม น่าจะบริเวณนี้นะ แต่ว่าอันตรายมากๆ อันตรายกับซอมบี้นี่แหละประเด็น
Gotta keep my eyes open.
ปึ๊บ ในนี้มีไหม รู้สึกว่าจะไม่มีของนะ ผมว่า อืม เดี๋ยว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  เปโลนี่อะไรกันกันครับเนี่ย ผมกำลังดูอยู่นะครับกำลังดูอยู่ น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้นะ เราก็ต้องไปอีกนะครับผม อะไรของมันวะเนี่ยหืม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  หืม
Go, go for the head!
หืมสามตัวเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห หืมสามตัวเลยเหรอหืม หืมยังไงครับ เดี๋ยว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  เนี่ยเนี่ย เนี่ยอุ้ย อย่าพึ่ง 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 เพื่อนอย่าพึ่งเพื่อน
Catch my breath.
เดี๋ยวกระสุนหมด โอ้ย โอ้ย โอ้ รำคาญแล้วเนี่ย อะไรกันนักหนาเนี่ยเออ
This is my last mag. Could be a problem later.
ไปละ เดินไปดูของแล้วกลู ไม่อยู่แล้วครับ เดินไปแถวๆนั้นนะ ไม่ไกลนะ ค่อยๆเดินไปทีละนิด ปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆแหวกไป เดี๋ยวก็เจอนะครับผม หรืออยู่บนนี้วะ อืม ตรงนี้มันจะมีบ้านอยู่ตรงนั้นนะ เอ
A shambling corpse to be seen.
อ ชั้นบนเออเนี่ย อาจจะเป็นชั้นบน เออ ผมจำได้แล้ว ตรง ตรงนี้ตำแหน่งหนึ่ง เปิดไปแล้วนะครับผม โอ้โห โคตรเซ็งเลย เปิดไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ตัวตัวสองมีสองตำแหน่งเลยนะ โอ้โห ตัวผมเองก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยว่าตัวเองเปิดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคไม่มีนะผมตอนนี้ อะไรวะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย